เจ๊แดงไม่ยังเจ๊แดง
ค่ะส่งเลขหยังมา
เลขของว่าเขียนไหนไปมากันซื้อหลายๆเนี่ยว่าโอ้ยได้ซื้อหลายๆที่ไหนเนาะ
บ่โอ๊ยเพิ่นบอกแม่นเดะ
วัดอันนั้นดิ
เพิ่นบอกแม่นเดะ
โอ้ยมันพาหนูอ่านอ้อมที่เป็นสองชั่วโมงกับว่าหอดหามันนี่อ้อมหลังอ้อมหลังจักไปวัดนี่บ้างบ่ถึกวันนี้ไปวัดปูซี่ศูนย์ก็บ่ถึกได้จ้างสามล้อเข้าไปแบบเขาก็ว่าเอาเงินเขาว่าพาไปซื่อ๊ๆหลังร้านมันก็ยังบ่ฮู้ไปเลยไปข้างในเพิ่นแม่เจ้เจ๊แดง
โอ ย อืม มื้อนั้น
เห็นล่ะบัดนี้มื้อเช้านี่
ค่ะ
ไปหาเพิ่นล่ะ
หือ ปานนั้นเพิ่นว่า
เอาโซลาร์เซลล์ให้แล้วก็เอาสีให้ถังนึงทาซะก่อน
ปานนั้นเพิ่นว่า
ที่มื้อหน้าจะเอาสีน้ำมันไปให้
ปานนั้นเพิ่นว่ารู้จักเบิดเนาะคนขับรถเพิ่นหือ
โอ้ยอ่ามันปากเนี่ยมันบ่พอบาทเลยมันดีอยู่แต่มันซื่อบื้อนะ
เออเหลียวเบิ่งคนแล้ว
อีกปากนึงจะคล่องแคล่ว
ซื่อบื้อกะด้อ
อยู่บ้านก็ยากยากหนูก็ฟ้าวเมื่อหลานไปพอดี
ปู่ ปู่เพิ่นบอกเลยบ่
อันไหน
ปู่เพิ่นบอกเลยบ่หรือว่าเขียนเพิ่นหรือว่าเพิ่นเขียนให้ตัวเลขน่ะ
บอกว่าจังไหน เอาหนูก็จะบอกว่าเอามาเขียนเลขมามึงดูมันเอาไปกับมามาปากกามาสิเขียนไหนเมื่อเช้านี่ก็เจ้าว่านซื้อเอาหลายๆเด้อเพิ่นว่า
อืม
ในบ้านก็มาซื้อเอาหลายๆเดี๋ยวมันถึงมือก่อนมันจะให้ตัวไหนบางเทื่อมันก็ถืออยู่ได้อันบัตรอันนี้วะ
ว้ายเพิ่นถูกเรื่อย
อันยามบ่ซื้ออันอันถูกอันยามบ่ซื้อแล้วเสียเงินสี่ห้าพันก็บ่ถือ
แม่น บ่
เป็นจังซั่น
แม่ออกวัดเขาเจ้าได้หลายเดะล่ะได้แต่ไทเขาเจ้านั่นล่ะอืมได้แต่ไทเขาเจ้านั่นล่ะ
อะไรก็แม่นดู โอ้ยขอจำได้ก็ได้ยากดอก
อืม
เขียนไก่มันถือเนี่ยเป็นอย่างเขียนแต่บ่ถือบ่ถืออยู่นี่ล่ะยามถือก็บ่เอาบางเทื่อเราเขียนให้หนูสามตู้เลยเจ๊แดงหนูก็บ่ซื้อแบะ
บ่ถูก
ซื้อหลายเทื่ออะไรก็บ่ถือ
ถูกเบิดทั้งสามตัวติ
ของเราของเรา อือของเราถือหมดทั้งสามตู้เลยบางเทื่อน่ะ
อืม
ถือบ่อยอยู่ที่วัดแต่เขาได้บ่อยอยู่หนูก็บ่สนใจกับเรา
ได้วัดได้ยินอยู่
ยามซื้อก็บ่ถือ
ได้ยินดูอยู่
เออเราเราไล่มาให้คู่มือคู่คู่งวดแต่ละเจ๊แดง
บ่
อยากได้อย่างเราเขียนให้เป็นตัวโลดบ่ได้ยากหรอก
อืมเพิ่นได้เพิ่นก็เขียนให้แล้ว
คือเจ๊แดงว่าจะเก่าไปทายเขาบ่ให้ทายไง
แม่นเพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นบ่ให้เผยแพร่
เขาบ่ให้ทายเออนั่นแหละเขาบ่ให้เผยแพร่มันสิดังคือกันคือยากคือปูสี่ศูนย์น่ะ
อืม อืม แม่น
น่ะมันยากจังซั่น
อืม
ไปเช้าไอ้หนูก็ถามอยู่เลยปูมันเป็นจังปู
อืม
ตาเรื่องตาเรื่องเนี่ยมันแม่นี่หลีอยู่บ่หนูว่าบัดนี้
ท่านผู้ชมเจเบสว่างเนาะเพิ่นเป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างอยู่ในสว่างไอ้ร้านเพิ่นนำสีไปถวายวัดนั้นวัดนี้มื้อเช้ามาถวายวัดเจ๊แดงสี่ถังเด้ห้าถังเนาะแล้วก็โซลาร์เซลล์อีกสองแผงใหญ่ค่ะเพิ่นได้นำมาถวายปู่วัดป่าพุทธรักษาบ้านบากเพิ่นก็ไปถวายวัดปู่นั่นนำเออซึ่งเจ๊แดงก็เคยทำคลิปเพิ่นบ่ให้ออกคลิปออกข่าวออกหยังเนาะ บ่ให้เสียชื่อวัดเพิ่น ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้ดีดีหลายหลายได้ตลอดถ้าบอกถูกถูกตรงๆเลยเด้ค่ะมื้อนี้ก็สินำมาฝากมาต้อนปู่เพิ่นเขียนให้เออมีเลขสามตัวคู่ชุดหนึ่งมีเลขสองตัวสองชุดแค่นั้นค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดโทรหาแอดมินเฮาได้ add ไลน์หาแอดมินเฮาได้เนาะค่ะสั่งครีมชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเดี๋ยวเจ๊แดงพาเบิ่งพาเขียนค่ะเพิ่นก็ส่งทางไลน์มาให้เจ๊แดงเจ๊แดงก็เลยโทรหาเพิ่นเนาะค่ะเอาเดี๋ยวเจ๊แดงคัดลอกให้เนาะค่ะปู่บอกเจ๊ก็แล้วกันนะคะปู่เขียนบอกเจ๊เนาะค่ะงวดหน้าอาจสิบ่ได้เด้อค่ะเด้องวดวันที่หนึ่งงวดหนึ่งสิงหาหกเจ็ดสิงหาแล้วนะคะสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดให้กำลังใจนานๆที่เพิ่นให้เนาะค่ะเพิ่นให้เนาะค่ะนี่เพิ่นนำสีไปถวายค่ะปู่เขียนบอกเจ๊อย่าเอาอย่าเอ่ยชื่อเพิ่นดอกเนาะอย่าเอ่ยชื่อเพิ่นดอกเพิ่นนำสีไปถวายค่ะที่เจ๊แดงมักก็น่าจะมักศูนย์เจ็ดเนาะค่ะนะถ้าเลขติดศูนย์เนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหาซื้อลอตเตอรี่จับจองลอตเตอรี่ไว้ค่ะซึ่งปู่เพิ่นก็เคยให้ตรงๆให้แม่นๆมาแล้วเนาะก็เลยอยากนำมาบอกท่านผู้ชมนำนะคะสี่ศูนย์เจ็ดสามแปดหกแปดเลขเซียนระยองค่ะเพิ่นจะให้ในวันที่ยี่สิบหกเด้อค่ะเด้อเซียนระยองเพิ่นก็สิให้ในวันที่ยี่สิบหกค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะว่ามีหยังโฆษณาขายครีมนี่ล่ะค่ะแคลเซียม อาหารเสริมบำรุงกระดูกนะคะเอาแต่สิ่งดีๆมาฝากมาตอนท่านผู้ชมค่ะ แคลเซียมแล้วก็บำรุงสายตาเนาะค่ะสิบสองออยพาบำรุงสายตาอาหารเสริมเสริมทุกส่วนทุกในร่างกาย เสริมทุกส่วนในร่างกาย คนเฒ่าคนแก่ขาดวิตามิน ขาดสารอาหาร ก็ได้ตัวนี้ไปเสริมนะคะเน้นที่ดวงตาค่ะช่วยให้เบาหวานไม่ขึ้นตาด้วยค่ะเนาะสั่งซื้อเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดทั้งโทรทั้ง add ไลน์เนาะ add ไลน์บ่ติดก็โทรมาค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนี้นะคะ แล้วก็บำรุงกระดูกค่ะแก้ปวดกระดูกอย่าปล่อยให้เจ้าของทรมานค่ะ ปวดกระดูกปวดเกาลดบวมของเกานะคะ แล้วก็ ลดฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้ค่ะพร้อมชุดนี้นะคะ ชุดลดฝ้ากระจุดด่างดำ หนึ่งพันสามร้อย บาทในหนึ่งชุดถ้าเดี่ยวๆกลางคืน หกร้อยบาทค่ะเดี่ยวๆกลางวันหกร้อยบาทค่ะตัวนี้ หนึ่งร้อยบาทค่ะชุดหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะใช้ให้ครบเซตเลยหน้าท่านจะสดใส ไม่ร่วงเลยไม่แห้งเหี่ยวเหมือนต้นไม้ที่ได้ฝนนะคะเหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้น้ำถ้าท่านไม่ใช่ถ้าใช้แล้วจะเหมือนต้นต้นไม้ที่ได้ฝนหน้ากระชุ่มกระชวยอิ่มเอิบแล้วก็ริ้วรอยไม่มีนะคะวัยหกสิบสอง ริ้วรอยก็บ่หลายเดะล่ะบ่มีเดะล่ะ ยิ้มก็บ่มีริ้วรอยหลายปานใดแล้วแม่แล้วหน้าจะอ้วนไม่ใช่หรอกค่ะหน้าคนอิ่มๆเต็มๆน่ะเจ๊สมัยก่อนเนี่ยแต่หน้าเจ๊แดงโทรมบ่อายุห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดนะ โอ้ยหน้าโทรมเบิ่งโลดเฒ่าก็เฒ่าเนาะ ตอนนี้ก็หน้าไม่เหี่ยวแล้วนะก็เฒ่าคือเก่าล่ะค่ะแต่ว่ามันไม่เหี่ยวไม่ย่นอ่ะ เนาะมี มันไม่เหี่ยวมันไม่ย่น นะ ท่านผู้ชมก็ทักเข้ามาได้ตอนนี้ยังแถม ยังมีแถมอยู่ค่ะใกล้หมดแล้วเด้ค่ะช้าหมดอดได้เลย แถมรองพื้นค่ะ รองพื้นก่อนแต่งหน้านะคะใช้ครีมกลางวันเข้าไปเสร็จปุ๊บกระทารองพื้นเข้าไปปั๊บกับแปะแป้งพับปั๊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 บกระทาลิดเขียนคิ้วไปได้เลยค่ะเจ๊แดงก็จะตั้งนี่ประจำพอทากลางวันเสร็จแล้ว เจ๊แดงก็สิตามด้วยรองพื้นก็ตามด้วยแป้งพับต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 บ แล้วก็ทาลิปเขียนคิ้วออกงานได้เลยค่ะเนาะสำหรับคนที่จะไปงานไปการ เจ๊ว่าบ่ไปบ่ไปเจ๊แดงก็แต่งสั่นคู่มือล่ะค่ะคนชอบสวยรักงามก็แต่งเข้าไว้เนาะคนชอบสุขภาพดีก็อาหารเสริมเข้าไปจะเสริมสุขภาพเราด้วยคนรักสวยรักงามหนึ่งคนรักสุขภาพตัวเองหนึ่งดูแลตัวเองให้ดีสดใส มันจะมีออร่ามันก็มีพลังบวกไปไหนคนก็ทักก็ถามอย่าปล่อยตุสุติสีไหลลงยางกายได้โอ้ยเป็นตุสุติสีคนเด้อเนาะบ่สบายตาท่านผู้ชมบ่สบายตาคนมองค่ะเนาะ ก็ เอาแต่แนวดีๆค่ะตัวเลขมาฝากมาต้น สี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็ สามแปดแล้วก็หกแปดเนาะค่ะเนาะหกแปดบ่ออกโดนนะเด้สามแปดเนาะป้าสมัยก่อนออกหลายออกดูออกได้ค่ะหกแปดสามแปดนะเนาะเอาวันนี้สิเป็นตัวใดกะให้กำลังใจกันล่ะค่ะเนาะให้กำลังใจกันดูเจ๊แดงหลานก็บ่ได้ตื่นเวลาจะโมงอะจะบ่ายโมงล่ะอีกสิบนาทีจะบ่ายโมงแล้วตื่นหนูป้าตื่นค่ะกลางเว้นเพิ่นสินอนสิแล้ววันหยุดวันนี้หยุดชดเชยวันจันทร์เนาะค่ะเพราะวันอังคารจะไปทำงานแล้วโอ้ยไปโรงเรียนแล้วตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนหกโมงครึ่งตื่นนะก็มาจากโรงเรียนมาก็มานอนตะเว้นเนาะดึกมาก็ตื่นกินข้าวมาม่าตื่นค่ะหนูปลาตื่นที่คะตื่นแล้วหนูปลาสวัสดีท่านผู้ชมเอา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 ของหัวต่อตื่นได้แล้วไปกินข้าวไปลูกไปมีของหวานลอดช่องแล้วก็มีปิ้งหมูปิ้งหมูอันนั้นแม่ลูกปิ้งหมูแบบบดแม่แล้วก็ไอ้ขนมขนมข้าวปาดหรือสามชั้นหรือขนมสั้นอันแม่เอาไปลูกเอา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 ตื่นตื่นสิคะโอ้ยโอ้ยคนสวยตื่นสายเอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ